ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตัวนี้มา ชี้จุดเสียอาการของ samsung นะครับ เสียบ่อยๆนะครับ กดปุ่ม start แล้วอ่าไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้ผมเปิดเครื่องมาอยู่นะ นี่นะ จะมีแค่เสียงอย่างนี้นะครับ แต่ปุ่มอื่นกดได้นะครับ อ่ะแต่กด start ไม่ได้ ปุ่มอื่นกดได้หมดนะครับ ยกเว้นยกเว้นปุ่ม start กดแล้วมีเสียง นะครับ โอเค บางท่านก็รู้แล้วเนาะอ่าสำหรับบางท่านยังไม่รู้นะครับ ก็ตัวที่จะเสียบ่อยสุดนะครับ ก็ให้ลองทำการเปลี่ยนดูก่อนนะครับ เป็นตัว Opto นะครับ Opto Opto อยู่ตรงไหนนะครับ Opto อยู่ใต้บอร์ดนะครับ อ่า แล้วเวลาลองอย่าลืมเสียบสายไฟตรงนี้ด้วยนะครับ การผ่าบอร์ดตอนนี้ผมผ่าแล้วเนาะ นี่นะครับ เวลาผ่าบอร์ดนะครับ ตัวบอร์ดตัวเนี้ยมันจะมีเป็นล็อก ล็อกล็อกอย่างนี้นะครับ นะ เป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ มีนูนๆขึ้นมานะครับ อ่ะ ให้เราผ่าล็อกที่สองนะครับ อ่า หรือว่า ดูง่ายๆก็ได้นะครับ ตัวด้านบนมันจะมีหลอด แอล อี ดี ตัวสุดท้ายตรงนี้นะครับ ตัว Opto มันจะอยู่ตรงตรงตัวนี้เลย อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ อยู่ตรงหลอดตัวนี้เลยนะครับ ด้านบนก็พลิกมาด้านล่างนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมถอดไปแล้วนะครับ ที่ว่ามันเสียเนาะ มันกดไม่ติด อ่า ผมก็พาให้มันใหญ่หน่อยนะครับ จะได้ดูง่ายเนาะ แต่ว่าผ่าซ่อมจริงอาจจะ ผ่าแค่นิดเดียวนะครับ ให้มันเป๊ะๆไปเลยก็ได้เนาะ ตรงนี้นะ เมื่อกี้กดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Opto นะครับ ของใหม่ งอขานิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น จะตั้งใต้บอร์ด ขาหนึ่งอยู่ไหนนะครับ ขาหนึ่งมันจะมีตัวจุดๆอยู่นะครับ อ่า ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหม มีจุดตรงนี้อยู่นะครับ โอเควางไปนะครับ ขาหนึ่งหันหน้าหาเรานะครับ ขาหนึ่งอยู่ด้านล่างทางซ้ายมือนะครับ ขาค่อนข้างยาวเลยนะ ตัวนี้ผมอ่า บอกจุดเสียเลยนะครับ สำหรับอ่าคลิปนี้นะครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ อ่าให้ลองเปลี่ยนดูก่อน โอเคเปลี่ยนอ่า test กัน ครับเดี๋ยวลอง test ดู นี่นะครับ ทำงานแล้วเนาะ ขึ้น ดี อี นะครับผมไม่ได้ต่อ Pressure ขอเสียบลอง สักหน่อยนะครับจริงๆไม่ต้องเสียบรองก็ได้นะธรรมดาเวลาเราซ่อมนะครับ อืม นี่นะครับ อ่ะเปลี่ยนแค่นี้นะครับ ตัวอาการนี้เนาะ ก็ ไม่ยากอะไรนะครับมา สั้นๆเลยนะครับ ออปโต้ มันจะเสียบ่อยนะครับตัวนี้อาการเนี้ยตรงออโต้เลยส่วน อาการลึกๆกว่านั้นก็ อยู่แถวนั้นแหละเคยทำคลิปไว้ ลงไว้ก่อนนั้นนี่อยู่นะครับก็ตัวนี้เป็นบอร์ดเขาส่งส่งมาซ่อมนะครับ โอเคครับก็ สำหรับใครที่จะส่ง มาซ่อมนะครับหรือว่าซ่อมเองไม่ได้นะครับก็ส่งมาซ่อมก็ได้นะครับราคาก็ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับรวมส่งกลับ ด้วยนะครับถ้าซ่อมเองไม่เป็นนะครับ ก็ไม่ อ่าไม่เสี่ยงหรือว่าหาซื้ออะไรไม่ได้นะครับ ก็ลองส่งมาให้ซ่อมได้นะครับ โอเคตัวนี้ก็เป็น เดี๋ยวส่งกลับให้เจ้าของเขานะครับตัวนี้ผมเทสอ่ากับหลอดไฟให้นะครับ เทสน้ำเข้าน้ำออกนะครับมอเตอร์เดน อ่าเทสมอเตอร์นะครับ ก็ไม่น่ามีอะไร อ่าส่วนใหญ่ก็ออโต้แล้วมันก็แถวนี้แหละ โอเคครับสั้นๆครับคลิปนี้มา อัปเดตตัว บอร์ดของลูกค้านะครับส่งมาซ่อมนะครับ